ผ้าทรงสะพักนะครับเป็นผ้าในราชสำนักสยามใช้ห่มทับสบายแพรหรือว่าห่มทับเสื้อในการแต่งฉลองพระองค์เต็มยศใหญ่ของพระมเหสีเทวีและก็พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงฝ่ายในผ้าทรงสะพักเป็นผ้าที่ใช้ในราชสำนักสยามและก็สันนิษฐานนะครับว่าผลิตจากประเทศอินเดียตกแต่งด้วยกรรมวิธีการปักลวดลายด้วยเลื่อมแบนทองปุ่มปูดเงินปุ่มปูดทองเส้นเกลียวทองเส้นไหมทองโดยในส่วนกลางของผืนผ้าหรือว่าท้องผ้าเป็นลายก้านแย่งหรือว่าลายตาข่ายไส้เป็นลายประจำยามแบบดอกไม้กลีบกลมโดยการใช้เลื่อมแบนเงินและก็ทองปักส่วนขอบผ้าตามความยาวของผืนผ้าเป็นลายพรรณพฤกษาโดยในส่วนที่เป็นกิ่งก้านแล้วก็แถบนมสาวปักเดินเป็นเส้นส่วนชายผ้าทั้งสองด้านนั้นปักเป็นลวดลายพฤกษาซ้อนกันสองชั้นหมายแทนลายกรวยเชิงสองชั้นโดยการปักแถบลายหน้ากระดานภายในบรรจุลายเป็นรูปนกบินเคล้าลายพฤกษาก้านขดต่อมาก็ลงมาเป็นลายช่องกระจกหรือว่าช่องลูกฟักสีช่องแทนลายภายในช่องอุบากของกรวยเชิงภายในช่องเหล่านี้ก็ปักลายต้นไม้ดอกไม้ชูช่อดอกบานมีลายใบไม้แล้วก็ลายนกลายก้านขดแล้วก็มีลายนกบ้างผีเสื้อบ้างปนอยู่เหนือดอกไม้นั้นซึ่งจะเป็นผ้าที่เราเห็นในรูปโบราณของชั้นพระมเหสีเทวีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของสมเด็จพระนางเรือล่มพระพันวษาอัยกาเจ้านะครับรวมไปถึงพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ห้านะครับพระมารดาของรัชกาลที่หกที่เจ็ดนะครับเมื่อสมัยยังทรงพระเยาว์ก็จะตอนถวายตัวใหม่ๆก็จะได้สวมนะครับผ้าทรงสะพักมีแบบนี้นะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมในราชสำนักสยามฝ่ายในนะครับซึ่งผู้มีสิทธิ์สวมก็คือพระมเหสีเทวีแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงฝ่ายในเท่านั้นนะครับที่มีสิทธิ์สวม